สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ จะมาแนะนำการ ใช้งานเครื่องสัก ELITE นะครับ แล้วก็ หม้อแปลงไร้สายของ ELITE เหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวหม้อแปลงจะหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านบนเป็นสวิตช์ปิดเปิด ปรับไฟขึ้นลงนะครับ ปรับไฟขึ้น ปรับไฟลง กดแช่ก็ได้นะครับ มีสตาร์ทอัพในตัวด้วยนะครับ เวลาเราเสียบเครื่องแล้ว เปิด น้ำหนักเบาครับ ใช้งานง่าย มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะมี ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ จะมียางโอลิง เป็นอะไรนะครับ อันนี้แล้วก็มีสปริง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เปลี่ยนที่ตัวเครื่องเองได้เลยง่ายมาก นี่ตัวเครื่องนะครับ ELITE Revo V2 นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ FAULHABER นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตัวเครื่องก็ เหมือนเครื่องเพนทั่วไปนะครับ จะมีกระบอก แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็ถอดได้นะครับ ข้อเหวี่ยงจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อเหวี่ยง3 มิลครึ่ง ตัวนี้จะเป็นฟันเฟืองแบบนี้ไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะ ไม่ติดขัดนะครับ ถ้าเป็น รุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็น ร่องสองข้างอาจจะเครื่องอาจจะติดขัดได้ แต่อันนี้เขาทำมาใหม่แบบนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูประกอบเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องกับแบต สำหรับเพื่อนๆที่อยาก ถนอมเครื่องนะครับ เราเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องที่ไฟ เราตั้งไฟไว้ต่ำๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบไปที่ตัวเครื่อง นี่นะครับ เครื่องทำงานแล้ว ผมมาลองอันนี้เข็มควาดอนนะครับ อันนี้เปิดไฟอยู่ที่5 โวลต์นะครับ ปรับไฟต่ำสุดที่5 โวลต์นะครับ อันนี้ ใช้กับเข็มได้ น่าจะแทบทุกยี่ห้อนะครับ เข็มที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป เดี๋ยวลองใส่ ELITE นะครับ เข็ม ELITE ใส่เข็ม ELITE ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ